มีน้องผู้หญิงนะครับมาทำรถก็บอกว่าอยากโละช่วงล่างเป็นอัลติสปี สองพันหนึ่ง เป็นตัวแรกรถอายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ตีโมโนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผู้หญิงทำรถเหมือนกันนะครับก็คือรถคันนี้เป็นอัลติสปี สองพันหนึ่ง เป็นตัวแรกรถอายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับก็มีน้องผู้หญิงนะครับมาทำรถก็บอกว่าอยากโละช่วงล่างหรือดูช่วงล่างเราก็เช็คได้นะครับก็พังพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้น้องแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกับน้องกัน ก็หลังจากที่เช็คแล้วนะครับก็ผมจะอธิบายให้น้องเฟิร์นฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้ลูกหมากปีกนกล่าง
ค่ะ
ครับ สองข้างมันจะมีสองข้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกหมากคันชักนอก ครับไม้ตีกลองครับรวมละ
ค่ะ
ลูกหมากกันโคลง
อันนี้ก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ
เปลี่ยนใช่อันนี้หลวมแล้วก็ปีกนกมันฉีกแล้ว ด้านใน
ค่ะ
มีแท่นเครื่องตัวหนึ่งด้านหลังที่ทำให้เครื่องสั่น
ค่ะ
ครับอันนี้เปลี่ยนแน่ๆ ก็มีโช้คโช้ครั่วน่าจะเป็นหน้าหลังเลยนะ อันนี้มันดังแล้ว
ค่ะ
อ่า ก็รายการทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็น รวมโช้ครวมอะไรแล้วก็คือตามจำนวนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นรายการที่ทำรายการจะแยกอย่างนี้เป็นรายการนะครับเป็นบูธราคา
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ลูกหมากราคา แปดร้อย
ค่ะ
ไม้ตีกลองราคา แปดร้อย ลูกปลายแดกราคา เจ็ดร้อยสามสิบ ลูกหมากกันโคลงราคา หกร้อย
ค่ะ
อันนี้จะคูณตามจำนวนครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสินค้ารับประกันหนึ่งปี ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับก็เวลาทำเสร็จแล้วพี่ก็จะถ่ายรูปเก็บเป็นโปรไฟล์ให้ครับ
ได้ ได้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าถ่ายก่อนและหลังอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ก่อนและหลังให้ว่ามีการเปลี่ยนจริงไม่ได้หมกเม็ดครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนที่ทำเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับ
พี่จะลองขับให้ก่อน
ใช่ก็คือจะต้องตั้งศูนย์เสร็จแล้วก็ลองรถแล้วเฟิร์นมาลองอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ได้ค่ะแล้ว
ครับตอนเย็นก็เดี๋ยวเฟิร์นค่อยมารับรถแล้วก็บอก
ค่ะ
feel ถึงการเปลี่ยนเสร็จแล้วหลังเปลี่ยนให้ฟังหน่อยแล้วกัน
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ากลับไปแล้วคือเหมือนแบบมันมีจุดอื่นที่เฟิร์นรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้ามาเช็คได้ในจุดจุดนั้นก็รถมันอายุมากนิดนึงตอนนี้เท่าที่เช็คเนี่ยมันมี
ค่ะ
rack ด้วย
ค่ะ
rack เริ่มคลอนแต่
ค่ะ
rack เนี่ยขอเปลี่ยน ตามนี้ก่อนถ้า rack ไม่มีเอฟเฟกต์กับรถมากเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรครับแต่มันมีอาการ
ค่ะ มันมันไม่ได้มีผลกับการใช้งานมากใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าถ้าสมมุตินะเราลองลองแล้วไม่มีผลมากแต่ตอนนี้มันลองเนี่ย
ค่ะ
โยกเนี่ยนิดหน่อย
มันดัง
อ่านิดหน่อยครับก็เดี๋ยวทำทำอันนี้ก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับในงบนี้ก่อนแล้วก็ถ้า
ได้
rack แบบมีเอฟเฟกต์มากอาจจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ โอเค
ครับผม
ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุยกันอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็หลังจากรถน้องเฟิร์นเสร็จแล้วนะครับก็ผมก็มีคำถามถามน้องเฟิร์นอยู่ สามสี่ ข้อครับข้อแรกก็
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาทำน้องเฟิร์นมีข้อมูลมาจากไหนเอ่ย
คือพอดีว่าเอารถอะค่ะไปเช็กระยะมาจากที่
ครับ
ที่ศูนย์ Toyota นะคะ
ครับ
แล้ว เอ่อ ทางศูนย์น่ะก็แจ้งมาว่ารถเนี่ยต้องซ่อมอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
แล้วพอดีเฟิร์นมาเห็นเพจของทาง Mono อะค่ะ
ครับ
ว่ามีการทำช่วงล่างของรถอยู่ เฟิร์นก็เลยลองสอบถามดูใช่ค่ะใช่
อ่า เอาข้อมูล มาเทียบกันดู
ก็ลองสอบถามราคา แล้วก็เอาตัวที่ศูนย์น่ะให้มาว่าต้องทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
เอามาให้ทางร้านดู แล้วก็
เอามาตรวจเช็คหน้าร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ทาง ทางแอดมินน่ะค่ะก็ให้ข้อมูล
ครับ
ว่าแบบ เอ่อ ถ้าทำตามนี้ ตามนี้ ตามที่ทางศูนย์แจ้งมาอะค่ะ
อ่าแล้วก็มาเช็ค
ราคาประเมินราคาแล้วใช่ค่ะก็จะประมาณเท่านี้ๆพอเรามาเทียบกับศูนย์แล้วอะ
ประเมินราคาก่อนครับโดยประมาณ ครับ
มันรู้สึกว่าราคามันต่างกัน
ค่อนข้างเยอะเนาะ
ประมาณหนึ่ง ใช่ค่ะต่างกันประมาณหนึ่งเลย
ครับ ก็ ก็สามารถประหยัดได้
ก็เลย ไปเยอะค่ะ
อ่า
ก็เลยเอารถอะเข้ามาเช็กอีกที เพราะว่าทางพี่แอดมินน่ะเขาบอกว่า
ครับ
ให้ลองเอารถเข้ามาเช็กดูก่อน เผื่อมีอย่างอื่นที่จะต้องทำเพิ่มแล้วเขาก็จะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมไป
อ่าครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับอันนี้ก็พอลองขับแล้ว feel รถเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเลยอะค่ะ
ตอนนี้
ที่ ที่เฟิร์นมาอะคือ
อ่า
ล พวงมาลัยอะมัน เวลาขับแล้วพวงมาลัยมันสั่น ๆ
อ่า
รู้สึกว่าช่วงล่างมันไม่แน่น แล้วมันมีเสียงดังตลอดเวลา
อ่า
แล้วเฟิร์นน่ะขับรถไกลค่ะ ขับไปกรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบรถมันไม่นิ่ง
ไม่ดูไม่ไม่ปลอดภัยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ เฟิร์นก็เลยต้องรีบเอาเข้ามาทำค่ะตอนเนี้ยคือรถนิ่มขึ้นมากค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
แล้วก็แบบพวงมาลัยรู้สึกว่าแบบเราจับได้มั่นคงขึ้นแล้วก็ไม่มีเสียงดังแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะ
ผลที่ได้กับความคาดหวังเป็นไงบ้าง
ก็โอเคมากเลยค่ะ เพราะว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่ามันจะนิ่มแบบนิ่งขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
คือตอนแรกเนี่ยที่คุยกันว่าอันไหนที่ยังไม่ต้องทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่ได้แบบมีปัญหากับรถมากก็ยังไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ตอนนี้ที่ที่บอกเมื่อเช้าเนาะมันจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
rack
ใช่ใช่ค่ะ
พอลองแล้วเนี่ยปรากฏว่า rack มีเอฟเฟกต์กับรถน้อยมาก
ค่ะ
อ่าพอเราตั้งศูนย์แล้วรถอยู่นิ่งขับไม่เหนื่อยก็เลยมองว่า
ค่ะ อาใช่ ตอนตอนแรกเนี่ยพี่เขาก็กลัวว่ามันทำไปแล้วอะ
ยังไม่ต้องทำ
มันอาจจะยังมีเสียงดังอยู่นิดหน่อยนะแต่พอลองไปขับเมื่อกี้แล้วอะค่ะ
อ่า
ก็คือไม่ปรากฏว่า
เงียบแล้ว
ใช่ ไม่มีเสียงเลย
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถามแทนผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่มีความรู้แล้วกันว่าการทำรถทุกวันนี้มันน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนไหมที่แบบมาไม่มีความรู้แล้วกลัวโดนหลอกกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถามว่ายังมีความกลัวไหม ก็มีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคือเราดูจากทางเพจแล้ว
ครับ
เราดูรีวิว มีรีวิวเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า แล้วก็สามารถเทียบราคาได้เอง่ด้วย
ใช ใช่ค่ะ สามารถเทียบราคาได้ แล้วก็เวลาแบบสอบถามเข้ามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางแอดมินก็คือตอบดี แล้วก็ให้ความรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้เรามั่นใจ
ครับ
บวกกับมีหน้าร้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือร้านแบบดูแล้วน่าเชื่อถือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ก็เลยกล้าที่จะเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ก็ อันนี้ก็เป็นอีกอีก feedback หนึ่งนะฮะที่หลาย ๆ คนถามว่าถ้าไม่มีความรู้ทำรถน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับ น้องเฟิร์นตอบให้แล้วนะครับว่าไม่ได้น่ากลัว เพราะว่าข้อมูลสามารถตรวจสอบได้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะหาข้อมูลจากทางเพจ Facebook อะไรเงี้ยหาได้หมดเลย
ทางเพจเฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเอามาเทียบกันได้
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ราคาเนี่ยเราสามารถรู้ราคาก่อนทำอยู่แล้วว่าเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ประเมินราคาก่อนได้เลย แล้วก็ดูว่าเรามีบัดเจตเท่าไร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็แจ้งทางร้านได้เลยว่าอันไหนที่แบบเราขอทำอันนี้ก่อนนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
เรามีบัดเจตแค่นี้
ก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมันสามารถ control งบได้นั่นเองครับครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เราอยู่ที่เจ้าของรถครับ ก็ไม่น่ากลัวแล้วเนาะสำหรับการเข้ามาทำรถสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ วันนี้ผมกับน้องเฟิร์นก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้หลายคนก็น่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับการทำรถสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยนะครับ เข้ามาต้องทำอะไรบ้าง หาข้อมูลอะไรมาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจนะครับ ก็จะอยู่ในคลิปละ ลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจใน product ของ Mono หรือสอบถามข้อมูลนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เพจของ Mono นะครับมีประมาณ ห้า เพจนะครับที่เกี่ยวกับ Mono Racing Thailand อ่าลูกค้าที่เป็นในเครือ Mono นะครับก็มีทั่วประเทศลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับมีที่ไหนบ้างจังหวัดไหนบ้าง และช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็เป็นทาง Lazada Shopee นะครับก็เข้าไปเช็คดูกันสำหรับวันนี้ผมตีโมโนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ